สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่หักแพง สุขุสุคนค่ะ สวัสดีค่ะมือกลอง
สวัสดีครับกำลังขับรถ
สวัสดีครับ เดินทางอืม
อาจสีสะเทินน้ำสะเทินบกในจักหน่อย
ธรรมดาค่ะกะไปเรื่อยๆก็สนอไปเรื่อยๆ ผู้ใดกำลังเดินทางใส่รถใส่ถนนอยู่กะค่อยไปค่อยมาเนาะระมัดระวังเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อค่ะเด้อขอบคุณคุณยาย คุณยายทางชลบุรีเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเด้ คุณยายโทรมาเล่นนำ
ที่โทรมาเล่นน้ำเมื่อกี้นี่
แม่นคุณยายมักเบิ่งคลิป สาวน้ำยืนกับมือกลองเพิ่นว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ มือกลองเป็นตาใจดีเนาะว่าซั่นยามบ่หายก็ใจดีอยู่ค่ะ
ยามหายมากกับเจกมือบ่
ยามบ่หายก็ใจดี ใจดีว่าซั่นขอบคุณคุณยายได้หลายนะคะ โทรมาเล่นนำอ่า โทร
คุณคุณยายทั้ง
ค่ะ ชลบุรีค่ะ
เมืองเลยกสิส่งบักขามาให้บ่
อ่ายายหยาดนะคะ ขอบคุณได้หลายเพิ่นว่าสิส่งบักขามหวานมาให้บายเขาเด้อสาวน้ำยืนว่าซั่น
ป๊า ดผมมือกลองแฮงมากแม่
ซื้อประจำซื้อมากินกับเขาวเด้อพี่น้อง
แม่น ซื้อมานั่นแม่อันกินเครื่องทิมเครื่อง
เพราะว่ามัน
มีแต่ล่า
มันเป็นมันเป็นล่าหลายเนาะ
แม่น
แต่ว่ายายแม่เราก็ว่าคือกันเด้แม่แม่หยาดเนาะซื้อเพิ่นอันเพิ่นว่า มันถูกฝน
อืม
มันถูกฝนว่าซั่นอ่า แต่ว่าที่เพิ่นเก็บนี่เพิ่นเก็บก่อนอยู่
โอ้
เก็บก่อนโอ้คือสิเป็นตาแซ่บค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่เด้อขอบคุณหลายๆโทร
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
จ้าโทรมามื้อเช้านี่โทรมาว่า เดี๋ยวสิส่งบักขามหวานไปให้บายเขาเด้อสาวน้ำยืนเด้อซั่นโอ้ยมักหลายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะมาตานี่ก็มีน้องอ่ามีน้องจากพระรามพระรามสองนะคะโทรมาทักทายกันเมืองหันแอนโทรมาทักทายกันเนาะอ่าอยากได้เสื้ออีหลาอุ๋งอิง
เมื่อกี้ คือกัน เอ้าบ่แม่นอยากได้เสื้อสาวน้ำยืนบ่
เสื้ออีหลาอุ๋งอิงกะให้ติดต่อกับองค์กรก็เลยว่าเนาะติดต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งเพจเพิ่นได้เลยทักแอดมินไปได้เลยนะคะกะส่วนเสื้อสาวน้ำยืนนี่บ่ทันแล้วเด้อค่ะ คุณบอลที่ติดที่ติดเสื้อคือว่าสิแจกอ่าตอนนั้นแจกบัตร
เออบ่เกิดวันที่สิบสองสิบสามนี่แหละอืม
แจกบัตรแต่ว่าใส่คุณบอลน่ะ X 2 XL
อืม สั่งมาให้อยู่
2 XL เพราะฉะนั้นมันจะซาแน่ก็คือต้องไปสั่งเฮ็ดพิเศษ
ของดีของดีต้องรอหน่อย
อันนี้เสื้อเสื้อแจกเด้อที่ว่าที่ว่าแจกพร้อมกับบัตรบัตรงานบุญตั้งแต่พุ่นละบ่ทันได้ส่งครบอยู่พี่น้องเด้อจ้ะใจเย็นๆคุณบอลนะคะ
ขายก็ขายเด้อเสื้อขายก็ขายเด้อ
บ่ทันลืม บ่ทันลืม อันบ่แม่นขายเสื้อหยังขายเสื้อสาวน้ำยืนบ่หรือจังใด
เออ ขายเสื้อสาวน้ำยืนนั่นล่ะ
อันนี้จังว่า อันนี้จังว่ากัน
เพื่อว่าขายดีเพราะได้มีค่าน้ำมันรถไปถ่ายคลิปอีหลาซั่นตั่ว
อ่า F FC สาวน้ำยืนบ่อ่า
อืม
ผู้ใดจะผู้ใดจะซื้อเสื้อสาวน้ำยืนเนี่ยต้อง pre-order ไว้ก่อนตัว
ฮะ
<laughs> pre-order ไปก่อนเดี๋ยวจังไป เราจังไป
จั่งสิได้รู้ใส่เนาะ
อัน จังสิได้ไปสั่งให้ได้จังสิเนาะเฮ็ดอีหลีบ่นี่
เฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งแบบก่อนพี่น้องครับ
มีสองแบบ
ถ้าเบิ่งตัวอย่างก่อนอ่าเดี๋ยวจะเว้ากันในส่วนนี้
อืม
แต่คลิปนี้ข่อยสิเว้าหยังให้ฟังเว้าให้มือกล้องฟังเจ้าฮู้หรือยัง เรื่องนี้เจ้าฮู้หรือยัง
เรื่องหยังล่ะบ่ทันได้เว้าคือสิไปรู้
องค์หญิงอุ๋งอิ๋ง
หือ
ยืมเงิน ยืมเงิน เจ้าเมืองเจ้าเมืองกาญชัย
ยืมเงิน เจ้าเมืองกาญชัย
แมน
ป๊าดขนาดองค์หญิง ระดับองค์หญิงอุ๋งอิ๋งสิไปยืมเงิน
อืม
อืมพ่อพญาหรือว่าเจ้าเมืองกาญชัยมันเป็นไปได้จั่งใด
เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวถามก่อน
หื ถามว่า
กะจังว่าเกิดอิหยังขึ้น อุ๋งอิ๋งยืมเงินพ่อกานต์ชัยน่ะ
ซั้นแหล้ว
ฮะ เกิดหยังขึ้น
เกิดหยังขึ้นมันเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้
เจ้าเสื้ออยู่บ่
กะคันเป็นเรื่องจริงกะ
เจ้าเสื้ออยู่บ่
เชื่อ
ข่อยกำลังสิว่าข่อยนี่แหละสิไปยืมเงินอุ๋งอิ๋งน่ะ แต่ว่าฮะอุ๋งอิ๋งยืมเงินพ่อกานต์ชัยอีหลีนี่บ่ฮะเจ้าเสื้ออยู่บ่นี่
โอ้ เชื่อตั่วเนาะอืม
คุณคุณลางคนว่าข่อยฮู้แล้วข่อยเห็นแล้วข่อยเบิ่งก่อนเจ้าแล้วว่าซั่นฉากออกลำพี่น้อง
เชื่อตั่ว
เอาละท่านโหน ท่านโหนทำนายไทยทักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นละขอให้ไฟฟ้าประชาราชของเราถือเลขสามต่องวดสีมานี่เด้อองค์หญิงองค์หญิง
เพคะ
เจ้ามาอยู่บ้านเมืองเราหลายฝ่าหลายปีแล้ว มีความรู้สึกอย่างไรแน่
ก็คือเก่าเด้เพคะ
คือเขา
แม่นเพคะ
บ้านเมืองเจ้าย่ามได้สิสั่งสิไปอะไรตึกเรือฮะ
หม่อมฉันบ่ทันรู้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็หาเงินอยู่เพคะ
หาเงินอ่า
พระองค์มีให้ยืมบ่จ้า
นี่แต่ข่อยสิยืมเจ้าละโอ้ เอาละจันทามื่อนี้เสด็จพี่ว่าราชการเหนื่อยเสียเหลือเกิน
เพคะเด็จพี
พระเสด็จพี่ก็ไปจึกอะจึก
เอาเอาเอา โอ้ยโอ้ยเศร้าไงเหรออุ้ยหนอยังไงดอกเว้ย
ไปจันทาเข้า
เดี๋ยวไปจังไหนเดี๋ยวนี้แม่แจ้งข่าวบอกพี่บอกน้องกันแม่
บอกเลขอีกแล้ว
โอ้ย บอกเลขตัวน้องมือนี้พี่น้องมารวมบุญร่วมงานครับผมหนึ่งก็ถือว่าพี่น้องมาเป็นเจ้าภาพรวมในงานนำกันเด้อในช่วงระหว่างที่หัวหน้าผู้นำทีมงานบอสโจครับพร้อมด้วยพี่แมนครับลงไปแพรจตุปัจจัยกับทีมงานพระเอก บัดนี้พี่น้องได้ร่วมกันบริจาคมาทางคณะกรรมการเช็คเงินเป็นที่เรียบร้อย ยอดเงินสำหรับค่ำคืนนี้สี่หมื่น สามพันเก้าร้อยยี่สิบบาท เอาขอเสียงปรบมือนะครับผม
อ่าสาธุนะพี่น้องเด้
ร่วมทำบุญร่วมกัน
อ
สาธุสาธุลำรวยลำรวยกันสุขคนเด้อสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบบาทครับผม
ไปมาฝ่าไปมาเนี่ย
ไป
อีหล่าเป็นตาฮักหลาย
เพราะว่า
ฉากออกลำ
แม่น
โอ้ย อันเจ้าเมือง เขาเอิ้นพ่อพญาเนาะอืม
อืม
เจ้าเมือง อันกานต์ชัย
ก็แนวไปถามเพิ่นว่า อั่น
ถามเพิ่นว่า องค์หญิง องค์หญิงว่าซั่นเพคะ <laughs> เจ้ามาอยู่บ้านเมืองเอ่อมาอยู่บ้านเมืองเพิ่นนั่นล่ะเออ เป็นจั่งใดแหน่ตอบสิ คือเก่า <laughs> คือเก่าเพคะ
คือเก่าเพคะ
คือเก่าเพคะว่าซั่นคือเก่าจั่งใดว่าซั่นบ้านเมืองเจ้าสร้างแล้วหรือยังว่าซั่น
เออ เออ
ตอบติบัดตานี้พี่น้องเอ้ย
บ่ทันแล้วบ่
อันบ่บ่ทันรู้คือกันจ้ายามใดสิสร้างแล้วว่าซั่นบ่ทัน
กำลัง
บ่ทันรู้คือกันจ้ากำลังหาเงินอยู่จ้า
กำลังหาเงินอยู่
ซอยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ยังตกแต่งอีกหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องตอนนี้ ได้ยินว่าสี่ห้าล้านบ่อยู่เด้ เพราะว่าตกแต่งภายในนี่ก็เบิดหลายอยู่เด้เนาะ
อืม เออก็เฮ็ดเทื่อเดียวให้มันแล้วไปโลด
เออก็เฮ็ดดีเฮ็ดให้มันแล้ว
แม่น
แม่น
ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป
เพราะฉะนั้น
ค่อยหาไป
เพราะ
หาบ่ทันก็ไปยืม อั่น อ่า
ก็นี่แล้วก็จังมายืม
ไปยืมเจ้าเมืองกาญชัยก็ได้ตั่วเออ
พ่อกานต์ชัยนี่ ก็จังว่า
ซั้นตั่ว
อัน บ่ฮู้คือกันจ้าตอนนี้กำลังหาเงินอยู่จ้าว่าซั่นพระองค์มีให้ยืมบ่คะ
สงสัย
เดี๋ยวพระองค์มีให้ยืมบ่คะบ่เพคะว่าซั่น
พระองค์ก็เลยว่า
พระองค์มีให้ยืมบ่เพคะ
เออพระองค์ก็เลยว่าจั่งใดเกาะ
เออ ว่าจั่งใด
เออ
ฮะ
พระองค์ว่าจั่งใด
พระองค์ก็ว่ามีแต่มีแต่ มีแต่
เออมีแต่สิไปยืม
มีแต่ข่อยนี่ล่ะสิยืมอุ๋งอิ๋งนะ อันก็เลยว่านี่ เกิดหยังขึ้นว่าซั่นก็เว้าหยอกซื่อๆพี่น้องเว้านัวหัวม่วน ก็คือนี่ล่ะมุกตาฮักของอีหล่าเนาะ
สิไปเกิดหยังขึ้น
อืม สิไปเกิดหยังขึ้น
ก็ถามยืมตั่ว
เป็นหยัง
มื้อสองมื้อนี่เห็นมาลัยพ่อกานต์ชัยพวงบักใหญ่ซุคืนเลย
แม่นบ่เออเนาะ
ก็ถามยืมซั้นตั่ว
รู้สึก เนาะรู้สึกว่าสิมือ
เออ
มีมาลงมาไล่แบบมือเนาะเพราะฉะนั้นอีหล่าก็ขอยืมเท่านั้นตัวแม่นบ่เอ
เออ มาลัยพวงบักใหญ่ก็ถามยืมซั้นตั่วล่ะเนาะ เออสิเป็นจั่งใด
อ องค์หญิงอุ๋งอิ๋งก็พระองค์มีให้ยืมแหน่บ่ไหมคะว่าซั่นหัวกันยังใหญ่เด้อปะตานี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยจะแม่นคัก
อืม เออ เล่นกับผู้ใดบ่เล่น
เล่นกับไผบ่เล่นน่ะสิมาเล่นกับอุ๋งอิ๋งว่าซั่น
อืมเล่นกับ
อย่านะบ่อย่าอย่ามีมาไล่หลายเด้อข้อยสิถามยืมเจ้าโลดเด้อ
โชว์โชว์เออ โชว์ โชว์เข้าไปติมาลัยนั่นน่ะ โชว์เข้าไป
พวงใหญ่ๆนั่นได้หลายหมื่นนั่นอย่า
เออ โชว์เข้าไปติล่ะเออ
โชว์เข้าไปติ บ่
แม่น
อืมพ่อพญานั่นพระองค์ไง
รู้สึกว่า
ฮะ
มื้อสองมื้อนี้เป็นสิ
ล่ำซ้ำล่ำซ้ำค่ะ
ล่ำซำเนาะโอ
พอ้การใช้ก็ได้เนาะโอ้ยเนาะซะแล้ว
บ่รับคนเฮ็ดมาลัยให้บ่
ท่านเจ้าเมืองก็ได้ก็จังว่านี่ติละเนาะอืมอันรับสมัครคนเฮ็ดมาไล่บ่คะเนาะ
สิไปสมัคร เออ สิไปสมัคร
โอ้ยพี่น้องเอ้าคลิปนี้บ่มีหยังเด้อพี่น้องก็เว้าถึงความเป็นตาฮักของลูกสาว ลูกสาวก็พอ
อืม
อืมพอกานต์ชัยเพิ่น
อืม
กับลูกสาวนี่ล่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งถ้าถ้าคุยกับพ่อเพิ่นน่ะ เล่นโลดตัว
อืม
แบบมีมีโน่นนั่นนี่แบบตาฮักโลด
เขาเอิ้นว่าสะอุกสะอุย
สะอุกสะอุยบ่
แม่น เป็นตารัก
อันบ่หลายคนบอกว่าข้อยจอบทาคือกันฉากนี่ว่าซั่น <laughs> ข้อยจอบทาคือกันฉากนี่เออน้อยหนึงก็ว่าตอบคำถามพระอินทร์แน่
อืม
นี่ก็ตอบคำถามเจ้าเมืองอืมอ่า
อืม
เป็นจังไดล่ะ เจ้าเมือง เป็นตามีให้ยืมอยู่บ่ <laughs> วะถ้าอุ๋งอิงยืมได้ทั้งนี้ก็สิยืมคือกันละวะ
ก็ ก็สิพอได้อยู่ดอกมั้งเนาะ
เอออ้าวขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะก็หยอกกันเว้าหยอกกันซื่อๆดอกเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายกันหลายๆท่านโทรมาเล่นน้ำหลายๆท่านทักไลน์คุยทางไลน์ก็ได้เด้อค่ะ เด้อเบอร์โทรสาวน้ำยืนอ่าอยู่อยู่ปกช่องนั่นละอ่ะหรือบอกไว้ 0 8 7 5 9 5 5 9 2 4 นะคะ เอาล่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ คุยกันถึงความเป็นตาหักของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะ ขอบคุณทุกท่านเดินทางต่อเนาะเฮาเนาะ
แม่น
ก็เดินทางอยู่นะคะ ตอนนี้ ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ